ทุกรูแบบนี้แล้วครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็ปิดแล้วตัวนี้ก็ปิดแล้ว ปิดแล้ว ตัวนี้ก็ปิดแล้ว ต่อไปจะทำการเอาดิน ผมดินเฮ็ดดินเหนียวไปแล้วครับโอ้เห็นแต่จอบสั้นทีรีอยู่ฝากน้ำข้างบน <laughs> ทำดินผสมน้ำให้เป็นเลนมาแล้วเราเสียมาโปะข้างบนนี้ครับ กันอากาศเข้าเนาะกันรั่วกัน กันรั่วครับกันรั่วกันอากาศเข้าสันอากาศเข้าแล้วไฟในเตามันสิดับซ่าครับพี่น้องผ่านแต่ปันแต่บ่เหลือเนาะ อันนี้ก็ ทำการปิดแล้วครับ เวลาประมาณยี่ยี่สิบแปดชั่วโมงเพราะว่าหนึ่งฟืนที่ผมเคยเผาแต่ตอนบ่ใหม่เบิดน้ำมันเลยค่อนข้างจะ ไหม้หมดไวหน่อยรอบนี้เนาะ ควันมันจางเราก็เลยปิดเลยครับรอบที่แล้วนั่นเว้ย จุดไว้กลางคืนจักว่าใหม่คือว่าใหม่เพราะว่าอยู่เฝ้า <laughs> เข้าบ้านไปกลับมาควันลาปิดเตาเซ้ยตอนมาเปิดฮอตบ่ได้ทานครับพี่น้องมีแต่ฟืน โอเคแล้วเอาดินปกก่อนครับ